อีกหนึ่งคลิปครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อคลิปก่อนหน้านี้พูดถึงข้อดีที่พยายามหาและหาเจอนะครับหาเจออยู่3ข้อจริงๆหาเจอมากกว่าแต่ก็ พอแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับก็จะพยายามหาข้อเสียจริงๆมันมีข้อที่อยากพูดเช่นเรื่องของแฟนบอลเห็นความสามัคคีแฟนบอลในจอร์เจียนะครับแม้ว่าค่าเงินของจอร์เจียราคาก็จะอีกแบบหนึ่งกับเรานะครับคือถามว่าแพงกว่าไหมก็ไม่ได้แพงกว่ามากเท่าไหร่แต่ก็อยู่ในระดับที่ต้องใช้เงินเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ เห็นบรรดาแฟนบอลชาวไทยที่อยู่ในจอร์เจียเป็นสมาคมคนไทยในจอร์เจียเนี่ยเขาซื้อบัตรซื้อเบิร์ดให้กันเนี่ยมันก็เป็นความน่ารักของเขาที่เขาต้องการจะดูแลคนไทยแต่แสดงว่าเราไปไหนเราก็มีเพื่อนนะครับเป็นข้อดีที่เห็นเลยแล้วก็เรื่องอื่นๆวิธีการจัดการอะไรเงี้ยก็ได้เห็นมากขึ้นก็ดีใจครับที่มันมีข้อดีอยู่บ้างมาดูข้อเสียเลยครับข้อเสียผมเห็นอยู่3ข้อเหมือนกันนะครับ3ข้อหลักๆเลย3ข้อที่มันดูแล้ว คือมัน fixable ยากมาก flexible ไม่เลยแล้วก็แย่แน่ในอนาคตนะครับข้อแรกครับคือนานๆทีครับการถ่ายทอดสดฟุตบอลรายการนี้ จะมีให้ยุโรปได้เห็น ยุโรปเนี่ยเขาก็จะ ตีความแล้วว่าเฮ้ยแม่งมีเอเชียมาอุ่นแถมเป็นอาเซียนด้วยซึ่งเป็นชาติที่เอ้ย กูจำภาพจำได้แค่ว่าไทยเนี่ยไทยแลนด์เนี่ยแม่งคือดินแดนแห่งการท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็น เรื่องอื่นๆที่เราไม่พูดถึงแล้วกันแต่คือตอนเนี้ย ในบรรดาแฟนกีฬาคอสปอร์ตในยุโรปเขาก็เริ่มจำภาพว่าอ้าวจอร์เจียแม่งเพิ่งอุ่นชนะไทยมา 8-0 ว่ะเขาไม่มาสนใจหรอกว่าไส้ในของไทยเนี่ยนักเตะเจ็บกี่คนนักเตะไม่พร้อมมาเป็นชุด B ชุด C ชุดเฮียอะไรก็ตามแต่เขาไม่แคร์แล้วเขาดูผลนะครับเขาดูผลแล้วเขาค่อยไปดูไส้ในบางคนไม่ต้องการดูไส้ในด้วยก็ดูผลพอว่าโอ้ไทยแม่งกาก นะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสเปิดกว้างในการไปอุ่นเครื่องกับทีมจากยุโรปก็จะยากขึ้นแล้วเช่นการอำนวยความสะดวกเรื่องของโรงแรม การอำนวยความสะดวกเรื่องของการซ้อมหรือว่าการอำนวยความสะดวกว่าเอ้ยกูสละทุกโปรแกรมอุ่นเครื่องตาม FIFA Day เนี่ยเพื่อให้ไทยเดินทางมาดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆกับการไปอุ่นเครื่องกับทีมที่ใหญ่ขึ้นอนาคตอาจจะวาดฝันไปแอฟริกาหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยคงเป็นไปได้ยากกว่าเดิมเพราะว่าเราเจอปัญหาชัดเจนว่าเราไปแล้วเราไม่เอาจริงไงเขาก็เลยเฮ้ยบรรดาชาติในแอฟริกาตอนบนเนี่ยอยากอุ่นกับไทยนะครับมีอียิปต์หลายชาติเคยมาเมืองไทยไงก็รู้สึกว่ามันดีอะไรเงี้ยก็อยากจะเชิญไปบ้างแต่สุดท้ายเราทำแบบนี้ก็เขาอาจจะไม่อยากให้มาก็ได้นะครับเสียเวลาเขาแล้วครับ ข้อ2ครับที่ผมมองเป็นข้อร้ายมากๆนะครับคือศรัทธาแฟนบอลแน่นอนครับเรื่องนี้คือสำคัญมากแน่ๆแฟนบอลนั้นจะ ปิดกั้นโอกาสในการเข้าถึงฟุตบอลไทยมากที่ผ่านมาผมเองก็ มีคนที่รู้จักกันแล้วเขาไม่ได้ติดตามบอลไทยจริงจังคือเชียร์บอลยุโรปเป็นหลักเชียร์อังกฤษเชียร์ สโมสรในอังกฤษเนาะในพรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยแล้วพอเห็นภาพของการพ่ายแพ้ 8-0 ขึ้นมาเนี่ย 08 เนี่ย ก็เลยโพล่งขึ้นมาว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ คนส่วนใหญ่มักจะสนใจครับในเวลาที่มันแย่มากกว่าในเวลาที่มันดีนะครับ เอาแค่แบบว่า ถ้าเกิดไทย ซีซัวชนะญี่ปุ่น 2-1 สมมตินะอุ่นเครื่องหรือว่าเตะเกมเจอเกาหลีใต้เนี่ยเจอจีนเนี่ยชนะมา 8-0 สมมตินะชักชนะจีน 8-0 เนี่ยค่อยดู แต่ถามว่าชนะ 2-1 เขาอาจจะไม่ดูอ๋อก็ชนะนี่ก็โอเคก็ยินดีด้วยนะแต่ไม่สนใจแต่ชนะ 8-0 ค่อยว่ากันแต่กลับกันครับพอแพ้ 8-0 รีบดูเลยรีบหาข้อมูลเลย search กันนู่นนี่นั่นไปตีความข่าวโดยที่ไม่ติดตามข่าวมาก่อนเช่นไปตีความว่าเอ้ยกลุ่มผู้บริหารเขาไม่ได้มาแค่มาพูดคุยเรื่องการ save บอลไทยแต่มายึดอำนาจตีความเป็นนู่นเป็นนี่เลยคือมันก็มีเหตุผลที่เขาสามารถคิดได้เพราะว่าเขาไม่ติดตามข่าวจริงๆแต่แบบนี้เนี่ยพอยิ่งเป็นแพ้เนี่ยมันก็ทำให้คนติดตามข่าวในเชิงลบมากขึ้นภาพจำๆเดิมๆเช่นไปบอลโลกบ้างไปมวยโลกบ้างก็กลับมาทั้งที่มันกำลังจะต้องการการพลิกแพลงกลับสู่จุดเปลี่ยนเพื่อให้บอลไทยกลับมาดีครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ยิ่งดิ่งลงไปกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ ผมว่าอีกหนึ่งข้อนะครับข้อนี้สำคัญมาก ผมเองคิดเองนะไม่ได้ถามใครไม่เคยคุยกับใครเลยคิดเองเออเองหมดเลยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถ้าเกิดผิดพลาดหรือว่าตรงข้ามกันหรือว่าไม่ถูกต้องอะไรฝากคอมเมนต์แล้วใส่เหตุผลที่ดีมาให้ด้วยครับข้อที่3ที่ผมมองว่าเสียหายหลายล้านคือไม่มีทางฉีกคำว่ากีฬาออกจากการเมืองได้เลย100หรือว่า1 ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับ สุดท้ายภาพจำก็จะเห็นว่ากีฬาจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ก็ต้องฝากการเมืองก่อน อย่างเคสนี้เป็นต้นนะครับทางหลายคนติดตามในโซเชียลบท ข้อความคอมเมนต์ ในเชิงแสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันของนักข่าวชั้นนำคนหนึ่งแล้วก็ผู้ที่เป็นหน้าที่ใหญ่โตในไทยลีกคนหนึ่งเนี่ยคือมันก็เป็นภาพที่ออกมาไม่ดีเพราะว่ามันควรจะไปคุยหลังไมค์มากกว่าสุดท้ายแฟนบอลเห็นเนี่ยเขาก็ตีความได้เป็นแบบต่างๆนานาเลยสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะตีความในเชิงการเมืองเป็นหลักเพราะว่าหนึ่งขาที่ทาง คนใหญ่คนโตของทางไทยลีกเนี่ยเขายืนอยู่เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนาะหลังเนี่ยคือมันทำให้ภาพมันก็จะดูว่าเอ้ยสุดท้ายก็เอี่ยวการเมืองนี่หว่าตำแหน่งหน้าที่ในสมาคม ประมาณ 70% ก็เป็นคนในการเมืองอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ทำให้ภาพมันหายไม่สามารถเกิดขึ้น ในเชิงอื่นๆได้นะครับกีฬาอื่นมีไหมก็มีแหละแต่เขาไม่เห็นภาพแบบนี้เท่าไหร่ไม่มีภาพเชิงการเมืองให้มันเห็นชัดแบบนี้พอมันเป็นภาพการเมืองชัดเนี่ยคนมันก็ตีความได้ว่าเฮ้ยสุดท้ายก็ ไม่สามารถเติบโตด้วยตัวเองได้จะมาขอให้ save ไทยลงไทยลีก save ไทยลีกทีมชาติอะไรไม่ได้เพราะว่าคุณยังเติบโต ด้วยขาตัวเองไม่ได้นะครับก็เป็นข้อสำคัญที่เรื่องนี้น่าจะไม่จบแค่วันนี้นะครับการแพ้จอร์เจีย 08 มันเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับการฉีกคำว่ากีฬาออกจากการเมืองเป็นเรื่องที่ ยังคงมีต่อไปและผมเชื่อว่ามันน่าจะไม่จบแค่นี้มันน่าจะมีอีกมันน่าจะเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวของบรรดาแฟนบอลชาวไทยต่อไปนะครับผมเองก็ไม่ได้บอกว่าการเมืองไม่ดีนะครับแต่คือ พอมันไม่สามารถตัดขาดจากกันได้เนี่ยมันทำให้อะไรมันเคลื่อนที่ก็เคลื่อนที่ยากอ่ะการเคลื่อนไหวกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็โอ้ยมัน พ่วงกันไปหมดเลยเป็นเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ผู้เล็กผู้น้อยอะไรเงี้ยมันก็มีคล่อมกันจนไม่สามารถขับเคลื่อนฟุตบอลไปได้จริงๆจังๆหรือว่าไม่สามารถขับเคลื่อนกีฬาได้แบบจริงๆจังๆนะครับภาพมันชัดกว่าในสนามไงคือโอเคการแพ้ใน field 90 นาที 08 ก็เห็นจบไปแล้วดูเมื่อคืนนี้แต่ภาพของกีฬาและการเมืองที่มันขัดแย้งเนี่ยหรือว่า มันสุญญากาศเนี่ยที่แบบว่าท่านที่นั่งเก้าอี้อยู่ก็ปล่อยเซอร์ปล่อยแฮนด์เดี๋ยวกูอีก5เดือนกูหมดเวลาแล้วกูไปแล้วแป๊บเดียวนั่งต่อไม่มีใครมากูนั่งก่อน มันก็จะกลายเป็นแบบโอ้โหภาพแม่งไม่มีใครเอาอะไรเลยใครเป็นหัวเรือใหญ่แฟนบอลเกิดคำถามแล้วความศรัทธาก็หายไปนะครับแล้วปีหน้าเนี่ยโปรแกรมทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเยอะเลยเอาแค่เดือนหน้าพอเจอจีนเนี่ย จะดึงศรัทธากลับมาเนี่ยโอเคคนแฟนบอลหลายคนอยากกลับไปดูในเกมสนามที่ราชมังก็จริงแหละแต่ถ้าเกิดเจอแบบนี้เนี่ย คนเชียร์ก็มีแหละ แต่มันอาจจะไม่เยอะเหมือนที่อยากจะได้ละกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับข้อเสียหลักๆ3ข้อจริงๆมีมากกว่านี้นะเช่นนักเตะทีมชาติบางคนเนี่ยอาจจะขยาดกับการเล่นทีมชาติไปเลยหรือว่าเกิดความขัดแย้งว่าเฮ้ยกูดีกว่าถึงเวลากูแล้วก็เลยโพสต์โซเชียลโชว์อย่างเงี้ยมันกลายเป็นความขัดแย้ง ที่จะมันลงลึกไปสู่บุคคลด้วยแม้ว่าที่ผ่านมาเราทราบดีว่านักบอลรักกันก็จริงแต่คือแบบเฮ้ยมันก็มีบางอย่างแหละที่มันแบบเกิดการแข่งขัน competition แล้วมันทำให้ผิดใจกันก็มีดังนั้นเนี่ยมันถ้าเกิดข้างบนมันไม่ดียังไงข้างล่างแม่งก็ไม่มีทางดีนะครับก็ต้องขอข้างบนดีก่อนข้างล่างจะได้มีแรงขับเคลื่อนแล้วก็ดีตามกันไปนะครับอ่ะประมาณนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบแค่ทีมชาติไทย2คลิปวันนี้ก็เต็มข้อแล้วเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้นะครับ เยอะเพียบบอลเตะกันโครมครามเลยถ้าเกิดผมไม่ลืมนะก็จะมาจัดเต็มในช่วงเช้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อพรุ่งนี้ว่ามีอะไรบ้างส่วนทีมชาติเนี่ยคิดว่าน่าจะเดินทางพรุ่งนี้เช้ามั้งหรือไม่ก็สักวันนะเพราะวันนี้ซ้อมอยู่ก็คงจะเตรียมตัวแหละนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้เช่นนักเตะที่ยังไม่ลงสนามลงบางคนอย่างเบนเจมส์ลงไปแล้วก็เอ้ยก็โอเคนะแม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมมากเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่หรือว่าหลายคนก็ รอเชียร์ในที่เหลืออยู่แล้วกันนะครับเราเป็นแฟนบอลครับโอเคเสียใจได้ครับแต่ต้องไม่เสียเวลา ไปจมปลักกับ อะไรเหี้ยๆแบบนี้นะครับโอเคโอกาสหน้าว่ากันสวัสดีครับ